สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Timeless Love นะคะ วันนี้เรามาดูดวงนะคะ ในเดือนกรกฎากันบ้างดีกว่านะคะ ว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันจะเป็นยังไง จะไปในทิศทางไหนนะคะ ก็ คนโสดไม่โสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนยังไง อันนี้แม่หมอไม่ได้แยกนะคะ ก็คือจะอ่านตามไพ่แล้วกัน พลังงานใครแรง ดวงใครมา ก็น่าจะเป็นของคนนั้นนะคะ โอเค เรามาเปิดกันเลย มาดูค่ะ Water Nymph ธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก ก็เป็นของเดือนกรกฎาคมพอดีนะคะ ชาวกรกฎ เป็นพวกที่เต็มไปด้วยอารมณ์นะคะ ทรีมิส เพียงแต่ว่าเป็นอารมณ์ที่ถูกควบคุมด้วยสติปัญญานะคะ เหมือนจักรวาลจัดสรรมาละว่า โอเค มันน่าจะถึงเวลาอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ Prometheus นะคะ เอาเป็นว่าเป็น ถึงเวลาของคนที่ เสียสละนะคะ แต่ท้ายที่สุดละก็จะมีใครบางคนมาช่วยนะคะ มาช่วยเหลือได้ทันท่วงที เรียกว่าเป็นคนดีที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นั่นเอง เพียงแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอกับ เรื่องราวอะไรหลายๆอย่างนะคะ โดยเฉพาะในแง่ของอารมณ์ทำให้ต้องแบบ พลิกพลิกผันอยู่ตลอดเวลานะคะ ทั้งที่จริงๆแล้วอะคุณเองก็ ก็พยายามแล้วนะคะ ที่จะควบคุมนู่นนี่นั่นนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของอารมณ์ แต่บางทีมันก็ยากจริงๆ ใช่ไหมคะ แต่อย่างที่บอกแหละค่ะว่า อาพอมันถึงในช่วงเวลาหนึ่งจักรวาลเขาก็จะจัดสรรเองนะคะว่ามันควรจะเป็นอะไรยังไงนะ ถ้าคุณบาดเจ็บมา คุณต้องจำทนกับอะไรบางอย่าง เดี๋ยวคุณก็ได้รับการปลดปล่อยค่ะ เพราะมันถึงเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวก็มีแบบ ขี่ม้าขาวมาช่วยอะนะคะ คนดีเนาะ คนดีก็ต้องมีคนช่วยนะคะ แม่หมอรู้สึกอย่างนั้น อ่ะ เรามาดูกันแล้วยังไงต่อในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็จะดูกันแบบเน้นๆไปเลย พอแปดไม้มาเนี่ยเป็นเรื่องความห่างไกลนะคะ ระยะทางการเดินทาง ชาริออต พอพูดถึงกรกฎนี่ชาริออตก็มานะคะ เป็นเดือนของเขาจริงๆ สีไม้ครอบครัว ความรักความสมบูรณ์ความมั่นคงนะคะ ในเรื่องการงานการเงิน เข้มแข็งมากพอ อดทนมากพอนะคะ อืม อย่างที่บอกนะคะว่า มันเป็นเรื่องของระยะทาง ความห่างไกล ความไม่เท่าเทียม ความแตกต่างนะคะ มีแนวโน้มว่าคุณอาจจะดีลกับคนที่เป็นต่างชาติ ต่างศาสนานะ พอไพ่ใบนี้ขึ้นมาเลย และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ อาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างกับคุณนะคะ แตกต่างเรื่องวัฒนธรรม ภาษา ศาสนาสังคม หรือแม้กระทั่งทัศนคติ ความคิดอายุอะนะคะ มัน มันมีอะไรบางอย่างที่เป็นคู่ขนานกัน แตกต่างกันค่อนข้างสุด และพอมีแปดไม้มาเนี่ย มันเป็นเรื่องของการสื่อสารนะคะ สื่อสารระยะไกล เป็นการสื่อสารที่มีระยะทางเป็นตัวกำหนดด้วยนะคะ แต่ว่าพอมันมีสี่ไม้เนี่ย มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องการความมั่นคง เนี่ย ความมั่นคงก่อน ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ strength เป็นความอดทนเข้มแข็ง เข้าใจในเรื่องความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นนะคะ พลังงานดีทีเดียว สิบถ้วย Knight Swords อืม คือการที่จะมีครอบครัวสมบูรณ์มันคือความฝันนะคะ คือความตั้งใจที่อยากจะมี คือเป็นสิ่งที่อยากจะแบบต่อสู้ฝ่าฟัน แล้วก็คือเป็น เป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตเลยอะ กับการที่มีครอบครัวที่สมบูรณ์ มันเป็นหนึ่งในความฝันอะ ที่ ที่อยากจะมี แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มี มันแบบยังอยู่ในอารมณ์ที่เสียใจ เสียดาย กับสิ่งที่มันผ่านมาแล้วในอดีตอะนะคะ กับสิ่งที่มันไม่สามารถย้อนคืนกลับมาได้ มีความเสียใจกับอารมณ์ความรู้สึกบางอย่างที่เคยทำลงไป ที่เคยแบบล้มกระดานความรู้สึก ล้มกระดานความสัมพันธ์นะคะ อันนี้เป็นของเขา มันไม่ใช่ของคุณ ส่วนข้างบนคือของคุณ เพราะฉะนั้น คุณค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าเป็นคนที่อดทน strength ค่อนข้างเข้มแข็งมาก แล้วก็มุ่งมั่นในเรื่องของการงาน การเงินความมั่นคงอะนะคะ คุณเป็นคนที่เข้าใจแล้วในช่วงเวลานี้ เข้าใจความแตกต่าง เข้าใจความห่างไกลนะคะ เข้าใจความแตกต่างทั้งหมดที่มันไม่สามารถที่จะ บรรจบกันได้ มันอาจจะเป็นแค่คู่ขนานนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่ในขณะเขาคนคนนี้ เขามองภาพชัดว่าอยากจะมีความสัมพันธ์ที่มันสมบูรณ์แบบ มีความตั้งใจ มีความมุ่งมั่น อยากจะหยิบยื่นสิ่งนั้นให้ แต่ว่ามันยังไกลเกินไป มันยังเป็นแค่ความฝัน มันเป็นความฟุ้งอะนะคะ ที่ตอนนี้ยังทำไม่ได้ เพราะอาจจะไปทำอะไรแย่ๆไว้ในอดีตอยู่ มาดูเดือนกรกฎาเป็นอย่างไรบ้าง ดูเดือนกรกฎากันดีกว่า โอ้ ความมั่งคั่งมาเลยอะนะคะ The Morai Plutus The Morai นี่มันเป็นแบบเหมือนสิ่งที่ถูกกำหนดมา มันเป็นอนาคต อดีต ปัจจุบัน อนาคตที่เราต้องเจอเจอนะคะ ยังหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วย อืม ทำงานหนัก นี่ อืม โอเค มันเป็นเรื่องจริงนะคะ เรื่องจริงที่ ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ที่แม่หมอต้องพูดนั่นนะคะ ว่า คือชีวิตมันถูกกำหนดมาให้เป็นอย่างนี้แหละ อันนี้แค่เดือนกรกฎานะคะ มันเป็น มันเป็นเดือนของความมั่งคั่ง มันไม่ใช่เดือนของความสัมพันธ์นะ มันเป็นเดือนที่ ต้องทำงานแบบ อย่างจริงจัง หามรุ่งหามค่ำนะคะ แต่ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยยังอยู่ในจุดนี้อยู่เลย ไครอนนะคะ ยังบาดเจ็บ จากฝีมือคนที่เรารักและไว้ใจนะคะ ยัง ยังไม่ตายนะ ยังอยู่ในพิษบาดแผลนั้นอยู่ นะคะ อืม แล้วยังไงเอ่ย แนวโน้มเป็นยังไงคะ ขอขยายนิดนึงนะ ดู สามดาบ อืม อืม ดีนะคะ ดีเลยแหละ เดท คือมันเป็นการจบนะคะ มันเป็นการจบสามดาบจริงๆ จบแล้วนะคะ ดูโบมาก่อนสามดาบ มันถึงจุดที่มันจบแล้วกับความเจ็บปวดทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ที่มันฝังแน่นอยู่ในความคิดความรู้สึกฝังอยู่ในใจคุณนะคะ The Wheel of Fortune มันจะดีขึ้นนะคะ มันอยู่ในจุดของเวลาที่มันเคลื่อน มาถึงแล้วนะคะ มันจะดีขึ้น The Fool ใจคุณมันจะเต็มแล้วคุณจะเริ่มต้นใหม่ได้จริงๆนะคะ Death ก็คือการเริ่มต้นใหม่เช่นกัน คือมันจบแล้วมันตายแล้วนะคะ อะไรที่เป็นอดีต อะไรที่ทำให้คุณบาดเจ็บชอกช้ำ ห้าไม้ ห้าไม้มาทำไม อ๋อ คือมันก็มีบ้างอะนะคะ ที่เราจะนึกถึงความ เขาเรียกว่าความผูกพัน ความอะไรที่มันฝังในใจอยู่ในอดีตนะคะ ที่เราเคยอาจจะมีปฏิสัมพันธ์ เคยมีความผูกพันร่วมกันมานะคะ คือมันไม่ใช่ว่าจะหายไปแล้วหายไปลับนะคะ มันจะต้องมีบ้างที่ตีกันในหัวคุณนิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะมันเป็นไพ่เล็กมากๆ เมื่อเทียบ เทียบกับไพ่เริ่มต้นใหม่เหล่านี้นะคะ เนี่ย สามใบนี้ดูเล็กน้อยไปเลยนะคะ แต่สี่ใบหลักเนี่ย ดีมาก อ่ะ ยังไงต่อ ในเดือนกรกฎาคมจะมีโอกาสได้เจอคนใหม่ไหมนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ Queen of Cups อืม King of Pentacles โอ้ King of Cups โอ้ เจอระดับ King กับ Queen เลยอะนะคะ เอาจริงๆ <laughs> ใต้เป็น The Empress แจ่มว้าวมากนะคะ เจอนะคะ เจอ แต่คุณอาจจะเจ็บมาจนไม่เปิดใจอะเนี่ย นะคะ เรียกว่ายัง ยังไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้ทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าใครจะดีมากดีน้อยเข้ามาขนาดไหน แล้วคนที่เข้ามานี่คือฉลาดด้วยนะคะ เข้ามาฉลาด มีตังค์ มีความรัก เนี่ย แถมเป็นไพ่เนื้อคู่ด้วยนะคะ มีทั้ง Queen และ King ครับ คือมี มีความรู้สึก มีใจที่ตรงกันด้วย มีตังค์ด้วยนะคะ แล้วก็มีความสามารถในการสื่อสาร เป็นคนที่มีเซนส์ แล้วก็ฉลาดมากๆนะคะ คนคนนี้ เออ The Empress เป็นใต้สำรับ เขาใจดีนะคะ เป็นคนใจดี รักคุณแบบ คือรักด้วยความรู้สึกแบบอยากจะให้นะคะ ความรู้สึกดีๆมากกว่า ยังไงต่อคะ อืม Page of Pentacles Page of Swords หืม Tower ระวังนะคะ จะมีเด็กเข้ามา ปุ๊บปั๊บ แล้วคุณจะต้องตาต้องใจ คนที่เด็กกว่าด้วยนะคะ คนที่โตกว่าไม่ค่อยมั่นใจ ไม่ค่อยแน่ใจ แต่คนที่เด็กกว่าเนี่ย ที่ดูขาดแคลน ที่ดูน้อยกว่าคุณเนี่ย จะชอบ เพราะมันดึงดูดดีนะคะ ดูไปด้วยกันได้ แต่จริงๆแล้วก็น่าจะมีอุปสรรคพอสมควร เหมือนคนสองคนที่แบบรู้สึก เห็นอกเห็นใจกัน มีความคล้ายๆกันนะคะ ระวังนะคะ อันนี้บอกเลยว่าให้ระวัง คือบางทีเรารู้สึกว่าเรา ขาดแคลนบางอย่าง เราก็อยากจะเติมเต็ม นะคะ หรือแม้กระทั่งเรารู้สึกว่าคนคนนั้นขาดแคลน เราก็อยากจะไปเติมเต็มเขานะคะ ด้วยจิตที่เป็นเมตตากรุณาอะไรก็แล้วแต่นะคะ ท็อกซิกเลยแหละเนาะ คนคนนี้อาจจะ เข้ามาให้คุณรู้สึกคุณอยากจะเยียวยาเขาอะนะคะ มากๆด้วย อันนี้ให้ระวังนะคะ ระวังคนอายุน้อยเนาะ ปุบปับทันด่วนทันใดอะนะคะ หรือแม้กระทั่ง อ่ะ โอเค บางท่านนะคะ อาจจะเป็นคนเก่าคนเดิมที่อายุน้อยกว่าก็ได้ ที่เขาจะวนเข้ามาในชีวิตคุณ คืออาจจะหายไปสักช่วงหนึ่ง พอกลับมาเจอกัน เจอตัวกันเป็นๆนี่แหละนะคะ ก็จะสปาร์กันใหม่ได้ คือมันจะมีความรู้สึกที่ดึงดูดแล้วก็พิเศษทางกายนะคะ เมื่อเจอกับคนคนนี้ เพราะฉะนั้นให้เรามาระวังไว้ด้วย มันจะนำพาซึ่งแบบความบาดเจ็บทางใจมาให้อีกเช่นเคยนะคะ อืม ก็เรามาระวังไว้ อ่ะ ถ้าอยากแนะนำอะไร Nine of Wands Knight of Pentacles ถืองานถือเงินนะคะ The Emperor แต่ยึดมั่นในตัวตนของตัวเองไว้นะคะ ใต้สำรับเป็น The Moon ความสัมพันธ์นี้อาจจะยังอยู่ในโหมดของความไม่ไม่ชัดเจน ถ้ายังไม่ชัดเจนก็คือยังไม่ชัดเจนต่อไปอะนะคะ ก็จะไม่มีอะไรที่ที่ชัดได้ เพียงแต่ว่าไพ่สามใบเนี่ยออกมาบอกว่าตัวตนของคุณอะคุณเป็น The Emperor นะคะ คุณเป็นคนที่สามารถดูแลปกป้อง แล้วก็มีความรักตัวในระดับหนึ่งพอสมควรนะคะ ถ้าใจหรือจิตของคุณมาในเรื่องของการงานการเงินแล้วนะคะ ไนเนี่ยเหมือนเป็นเป็นอยู่ในจังหวะของวัยที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างงานอย่างจริงจังมากนะคะ ถ้าคุณลงทุนลงแรงนะคะ เกี่ยวกับการงานการเงินคุณจะเป็น The Emperor คุณจะเป็นคนที่มั่นคงนะคะ ทั้งการงานการเงิน แล้วก็ความคิดจิตใจนะคะ เรียกว่าสามารถเป็นผู้นำคนอื่นได้เลย ปกครองคนอื่นได้ และแน่นอนด้วยความเป็นเขานะคะ อีโก้ก็จะสูงนิดนึง แต่ข้อดีของการที่อีโก้สูงก็คือเราจะไม่เจ็บนะคะ เพราะเรามีความเชื่อมั่นในตัวเองไง ต่อให้ใครเข้ามา มันก็จะมีความไม่เจ็บ มันก็จะสามารถประคองใจตัวเองให้มั่นคงอยู่ในจุดเดิมได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องหวั่นไหวกับอะไรทั้งนั้นนะคะ ถึงจะหวั่นไหวบ้าง ลังเลบ้าง เหงาบ้าง แต่ก็ไม่ได้เยอะนะคะ นี่คือเป็นดวงของเดือนกรกฎาคมนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ในทุกๆด้านเนาะ ยังไงอะไรที่ไพ่ออกมาแล้วไม่ดี แม่หมอขออย่าให้มันเป็นดวงของคุณแล้วกันนะคะ แต่ว่าอยากให้คุณเป็น The Emperor นะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้คือคือที่สุดแล้วของคนที่ ไม่กลัวใคร ไม่ยอมใคร แล้วก็ นิ่ง แล้วก็คือเป็น King of the King นั่นเอง เนาะ ขอให้มีความสุขค่ะ ในเดือนกรกฎาคมนะคะ ขอบคุณค่ะ